เจอกันช้างศึก โรมาโน่ยันเปแอสเชปล่อยตัว อีคังอิน ล่าเหรียญทอง เอเชียนเกม ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าเปแอสเชจะปล่อยตัวอีคังอินตัวรุกสัญชาติเกาหลีใต้ไปช่วยทีมชาติในศึกเอเชียนเกมที่ประเทศจีนอย่างแน่นอน นักข่าวคนดังชาวอิตาลีได้ยืนยันว่าเปแอสเชยอดทีมจากแดนน้ำหอมพร้อมปล่อยตัวอีคังอินแนวรุกจากแดนโสมขาวกลับมารับใช้ทีมชาติอีกครั้งในชุด U ยี่สิบสาม ที่จะลงเล่นในศึกฟุตบอลชายเอเชียนเกมที่เมืองหางโจวประเทศจีน ทีมชาติเกาหลีใต้ชุด U ยี่สิบสาม ได้ตัดสินใจเรียกตัวคังอินเป็นหนึ่งในขุนพลฟุตบอลชายที่จะเดินทางไปแข่งขันล่าเหรียญทองกีฬาเอเชียในครั้งนี้ และอีกหนึ่งเหตุผลที่เปแอสเชยอมปล่อยตัวเขา นั่นก็เพราะหากพวกเขาสามารถคว้าเหรียญทองได้สำเร็จ ก็จะได้รับการยกเว้นการเข้ากรมทหารจากทางรัฐบาลนั่นเอง ซึ่งนั่นจะส่งผลดีต่อตัวนักเตะและสโมสรในระยะยาว ทั้งนี้ทีมชาติเกาหลีใต้ถูกจับสลากมาอยู่ในกลุ่ม อี ร่วมกับบาเรน คูเวตและทีมชาติไทยโดยเกมแรกจะเจอกับคูเวตในวันที่ สิบเก้า กันยายนต่อด้วยลงสนามกับทัพช้างศึก ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนและปิดท้ายรอบแบ่งกลุ่มเจอกับบาเรนในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ